เทคนิควิชามาร who whom whose ใช้ต่างกันอย่างไร ดูคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องจบ ถ้าโจทย์ให้เลือกตอบ who whom whose step ที่ 1 ให้ดูข้างหน้าก่อน ถ้าข้างหน้าเป็นคนสามารถตอบ who whom whose ได้ทั้งหมดเลย step ที่ 2 ให้ดูข้างหลัง who จะบวกด้วยกริยา whom ตามด้วยประธานกริยา ส่วน whose ตามด้วย noun กริยา ง่ายๆ แค่นี้เลยจำง่ายๆน้อง who บวกกริยา whom ประธานกริยา whose noun กริยาจำแค่นี้ทำข้อสอบได้แน่นอน ไม่เชื่อไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 เจอ choice ที่เป็น who whom whose เมื่อไหร่ ให้ไปดูหน้าช่องว่างเลยน้อง โจทย์ข้อนี้นะคะ ข้างหน้าคือว่า my brother เป็นคน ส่วนข้างหลังคือ is driving เป็นกริยา เจอแบบนี้ตอบ who จบ โจทย์ข้อที่ 2 ข้างหน้าช่องว่างคือคำว่า the student เป็นคน ส่วนข้างหลังคือคำว่า you saw เป็นประธานกริยา เจอแบบนี้ตอบคำว่า whom จบ โจทย์ข้อที่ 3 ข้างหน้าช่องว่างคือคำว่า the boy เป็นคน ส่วนข้างหลังคือคำว่า eyes are เป็น noun กริยา เจอแบบนี้ตอบคำว่า whose จบ ถ้าน้องจำเทคนิควิชามารได้แล้ว บอกครูพี่วันหน่อยว่าโจทย์ข้อนี้ตอบอะไร A B หรือ C พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ จบ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย Open Durian เย้